ที่ซื้อนี่เป็นของนายนี่แหละที่ที่ว่านี่
ครับในในคิดครับ
นายคิดนายสมคิดน้องอ้น
ครับ
อ่าตรงกันโอเคแล้วก็
เอาไป
แล้วก็ตีแกงอะไรลูก
ที่ของหลานของน้า แฟน
นายช็อตนายช็อต
ในสอดครับ
นายซอสแหละอ๋อตีนายซอสแหละ
ครับ แบ่งให้ลูกเต้ากันก็
มีมีมีนายซอสนี่มีเมียชื่ออย่าง นางสายพินก่อน
ครับ
เออ
ครับ
อ๋อ
สรุปเลย
นายซอส
ใหญ่กัน
ติดต่อได้เหรอ
นายซอสนี่นามสกุลพ่วงจันทร์
ต่อใครครับ
ติดต่อไหนมึงเนี่ยเขาล่างไม่ออกมาเนี่ย แปลงเนี่ยที่ดินแปลงเนี่ย
ที่ใดก็
ติดต่อมาได้ก่อนครับ
ไม่ใช่
ครับผมมีแล้ว
ไม่ใช่
ถามดู
ลุงมาลุงเคยหัน หันไผ่หันหันเนี่ยหันเนี่ยจันหรือนายซอสมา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 ที่สวนนี่เคยหันไหมหันไผ่
เปิ้นนะครับเมียเมียเมียเปิ้นก็ไปทำงานเปิ้นนะครับ
หันไผ่ เออหันไผ่หันหันไผ่เมียเพิ่น
นะครับนี่เจ้าของแปลงพื้นที่ไหม ผู้สอบสัมภาษณ์กัน
คนที่ซื้อเนี่ยเป็นคนต่างถิ่น
เพราะว่าทำรถจะได้มาคู่กันเที่ยวกันเป็นต่างแต่มันโบโบมาไม่วันนะครับ บ้านเขาก็โบ เขาก็กลัวกัน
อ่าบ้านเลขที่ครับ
ทำแล้วก็บอกออกบ้านกันก็นอน
ครับ
หนึ่งสองสอง
สามแยกที่ สามแยกที่ว่าไอ้สวนยางอะล่ะ เลี้ยวขวาเลยครับเลี้ยวขวาตรงมาเลยครับถ้าสวนยางนะอ่าเลี้ยวเลี้ยวขวาลงมาเลยครับผม
แล้วก็ มีแปลงข้างเคียงนี่เนาะมีแปลงติดกันครับของของนาย
ครับ
นายนายสมคิดเนาะ
ตีของ ผู้ใหญ่แถวนี้มีก็
มีแปลง
ผมไปสายอ่างสายไปตั้งน้ำพุ
ทำสวนส้มแหละ แปลงยังแปลงสวนส้มครับที่ทำนะ มีแปลง สวนส้ม
ผู้ใหญ่สวนส้มเนี่ยเป็นคนต่างหมู่บ้านกับคนในหมู่บ้าน
อ่า
ในสอดครับ
ซอสในซอสโอ้
นายสอดถูกแล้วจะว่านายสอดมานี่ผมก็
แล้วไข่มาซื้อ
มามานี่มานี่ผมก็บ่ได้หันหันนะครับ
เอาเอาคนตัดคนตัดจริงเหรอ
ไหน
ที่บ้าน
รับไม่
เอ๊ะผมบ่รู้จักคนนั้นเนี่ยกี่คนมานี่นะครับ
ที่มาตัดนี่นะ
คนที่ไหน
ที่แฟนลุงบอกผมเนี่ย
แฟนผมบอกไปเลย
บอกว่าคนตัดแบบบ้านเนี่ยคือเนี่ย เมื่อกี้เราพูดแบบเมื่อกี้ส่วนน้องผมก็ไปนี่
ผมเอาพูดยาคนนั้นเราผมบ่ได้
เออนั่นแหละแฟนลุงอยู่กับผม
มันหันกับโลกตลาดกันนี่
ไม่เป็นเดือนละ
ผมนอนอยู่บ้านนะครับ
ก็เป็นยัง แต่มันตรงตรงกันละ
อ่าอ่า
ปรากฏว่าตีหันเป็นของนายสอดท่วมจันทร์เมียนางสายพินไปส่งคนนี้ก็ดีแล้ว
คือ ครับ
เออ
คือนี่ผมรู้นะมีคนแจ้งไปนะชาวบ้านนี่แหละชาวบ้านเป็นคนแจ้งไปว่าไงนะว่ามีการตัดไม้ออกประมาณอ่าทุ่มสี่ทุ่มนี่นะคนแจ้งไปนะแล้วก็คือทำให้ถนนในหมู่บ้าน
เนี่ยเรามาถามผมผมบ่ฮู้ผม
ทำให้ถนนหมู่บ้านเสียหาย